เรียนรู้เรื่องราวจากบทประพันธ์ปฏิวัติมนุษย์ใหม่ episode ที่ 18 ตอน ท่านรพินทรนาถ ฐากูร
สวัสดีครับคุณพรชัยและเพื่อนสมาชิกผู้ใหญ่ชายสมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทยทุกท่านครับ
สวัสดีครับคุณมงคลและทุกท่านครับวันนี้เราสองคนจะนำทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวของกวีเอกโลกท่านหนึ่งผ่านการบอกเล่าของชินิจิ ยามาโมโตะครับท่านเป็นชาวอินเดียที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมและเป็นนักต่อสู้เพื่อสันติภาพคนหนึ่งที่ชินิจิให้ความเคารพรักเรากำลังพูดถึงท่านรพินทรนาถ ฐากูรครับ
ท่านฐากูรเกิดที่กรุงกอลกาตาในเดือนพฤษภาคม 1861 ในครอบครัวที่มีชื่อเสียงของประเทศอินเดีย ตัวท่านเองได้ฉายแววความเป็นอัจฉริยะในการประพันธ์บทกวีตั้งแต่เด็ก และยังเคยเดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษอีกด้วย เมื่อเติบโตขึ้น ท่านมีโอกาสเป็นผู้จัดการดูแลที่ดินของตระกูลท่าน จึงได้สัมผัสการดำเนินชีวิตของชาวไร่ชาวนาในท้องถิ่นชนบทของเบงกอล ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของท่านทำให้ท่านตระหนักถึงความเป็นจริงของประชาชนในดินแดนมาตุภูมิของท่าน ที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากความยากจนด้วยความไม่รู้หนังสือ ตั้งแต่นั้นท่านจึงตื่นตัวต่อสังคมและการเมืองการปกครอง และเริ่มเขียนบทประพันธ์เป็นจำนวนมากมายที่วิพากษ์วิจารณ์สังคมได้อย่างเฉียบคม
ในยุคสมัยนั้นประเทศอินเดียยังอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศอังกฤษแต่ในปีคริสตศักราช 1901 ท่านฐากูรได้ก่อตั้งโรงเรียนประจำขึ้นมาที่เมืองสานตินิเกตันโดยออกนอกกรอบการศึกษาที่ประเทศอังกฤษกำหนดเป็นการศึกษาที่มุ่งหมายในเรื่องการศึกษาเชิงสร้างสรรค์มุ่งหมายให้เด็กๆเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างอิสระปลอดโปร่งใจในท่ามกลางธรรมชาติของเบงกอลซึ่งสถาบันการศึกษาแห่งนี้ต่อมาได้กลายเป็นมหาวิทยาลัยวิศวภารตีที่มีชื่อเสียงครับ
ในปี 1905 มีเหตุการณ์ความขัดแย้งสำคัญขึ้นมา ข้าหลวงใหญ่ของรัฐบาลอาณานิคมประกาศเรื่องการแบ่งส่วนรัฐเบงกอลออกเป็นที่อยู่อาศัยของผู้นับถือศาสนาฮินดูกับผู้นับถือศาสนาอิสลาม ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างศาสนากับศาสนาขึ้น ท่านฐากูรโกรธมากกับแผนการดังกล่าวนี้ จึงแต่งเพลงรักชาติขึ้นมา และออกนำหน้าในการเดินขบวนประท้วงด้วย ท่านมิได้ต้องการเพียงให้เกิดอิสรภาพจากการปกครองแบบอาณานิคมเท่านั้น แต่ยังเป็นอิสรภาพของมนุษย์ที่แท้จริงด้วย โดยท่านได้ประกาศจุดยืนว่าจะไม่ช่วยประเทศอินเดียด้วยกำลังความรุนแรงอย่างเด็ดขาด
ครับถึงจะแสดงเจตนารมณ์แบบนั้นแต่การรณรงค์กลับเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆท่านจึงตัดสินใจถอนตัวออกจากการรณรงค์จนมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงตามมาครับแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นท่านก็ยังคงรณรงค์ในรูปแบบของท่านโดยยึดถือปรัชญาของคัมภีร์อุปนิษัท ที่อธิบายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของตัวตนกับพรหมซึ่งหมายถึงตัวตนของปัจเจกชนกับพรหมันหรือพรหมซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานของจักรวาล
ท่านฐากูรยังได้ค้นพบการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมของหลักการดังกล่าวในพุทธศาสนา และนำมาซึ่งความเชื่อมั่นของตัวท่านเองด้วยครับ ท่านได้พูดถึงเรื่องนี้ในงานประพันธ์ที่มีชื่อหัวข้อว่าสาธนาหรือปรากฏการณ์จริงของชีวิต โดยพูดถึงวิถีทางที่พระสักยมุนีพุทธะทรงท้าทายความทุกข์ยากลำบากของชีวิตมนุษย์ ทำตัวตนที่เล็กให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากลซึ่งเป็นตัวตนสูงสุดที่ใหญ่กว่า
ท่านฐากูรประพันธ์บทกวีมากมายอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งปีคริสตศักราช 1913 ท่านได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม จากประมวลบทกวีนิพนธ์เรื่องคีตาญชลี ซึ่งมีความหมายว่าบทกวีแห่งการให้ถือเป็นการได้รับรางวัลโนเบลเป็นครั้งแรกของชาวเอเชีย และอีก2 ปีถัดมาท่านยังได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยกาลกัตตา รวมถึงตำแหน่งอัศวินจากรัฐบาลอังกฤษอีกด้วยครับ
แต่ในปี 1919 ได้เกิดเหตุการณ์สังหารประชาชนอย่างโหดร้ายทารุณโดยกองทัพของอังกฤษที่เมืองอมฤตสาในรัฐปัญจาบครับ ท่านฐากูรจึงตัดสินใจคืนตำแหน่งอัศวินให้กับรัฐบาลอังกฤษ ท่านเดือดดาลอย่างที่สุดในเรื่องมนุษย์ควบคุมมนุษย์และรัฐคุกคามรัฐ ท่านยังได้เขียนบรรยายความโกรธเคืองของท่านลงในบทกวีอีกด้วย ความเจ็บปวดหัวใจของท่านฐากูรรุนแรงมากครับ ต่อมาไม่นานท่านก็ล้มป่วยและหมดลมหายใจอย่างสงบในวัย 80 ปีที่บ้านของท่านในกรุงกัลกัตตาครับ
บทสรุปของชีวิตของท่านฐากูรที่ชินิจิ ยามาโมโตะมอบให้ก็คือ ราชาแห่งชีวิตจิตใจของประเทศอินเดียครับ และทุกท่านสามารถติดตามอ่านรายละเอียดของเรื่องราวตอนนี้ ได้จากบทประพันธ์ปฏิวัติมนุษย์ใหม่ ฉบับภาษาไทยเล่มที่ 3 หน้า 282 ถึง 285 ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ